ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป
อ่ะอ่ะอ่ะละครับก็กราบสวัสดียุทธนและผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map ConID Piece กันแล้วนะซึ่งในวันนี้มีการอัปเดตใหม่การอัปเดตใหม่ก็จะมีนี่เลยฮะธนูนะเป็นธนูใหม่ที่แบบว่าเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชมครับเอาแหละเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราซีเฮดให้ดูนะว่ามันซีเฮดแบบไหนนะสำหรับธนูใหม่นะฮะแต่ก่อนที่จะเบิ้งนะใครที่สนใจและรับฟังเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit Bird Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่ยังมีกด game pass และผู้พิศาจด้วยและก็รับเติม Robux มีรหัสบอกฟุตคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็ดีไม่แพ้กันก็คือร้าน Hope-Store Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆที่จะมีกด game pass และผู้พิศาจด้วยและก็รับเติม Robux มีรหัสบอกฟุตคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะทำยังไงนะคุณผู้ชมครับสำหรับธนูใหม่ขั้นตอนที่หนึ่งเลยให้เราไปที่เกาะท้องฟ้านะคุณผู้ชม ให้เราไปซื้อกิ่งไม้ที่เกาะท้องฟ้านะอ่าโอเคก็เดินทางไปได้เลยครับ แล้วก็มาบริเวณที่ข้างบนครับชั้นบนสุดนะครับแล้วก็มาที่บริเวณด้านหลัง นี่ สังเกตว่าด้านหลังมันจะมีให้ซื้อตรงนี้นะคุณผู้ชมครับนี่ฮะราคาจะอยู่ที่ เราต้องมีเลือดประมาณ แปดพัน นะนะเออพอเรามีเลือด แปดพัน แล้วก็ทำการซื้อได้เลยฮะอ่าเดี๋ยวจะขอซื้อก่อนว่ามันจะเป็นยังไงโอเค โอเคซื้อไปแล้วฮะ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะให้คุณผู้ชมครับเดินทางไปที่เกาะทะเลทรายนะครับอ่าหลังจากที่เราซื้ออันนี้มานะครับไปเลยครับเกาะทะเลทรายนะครับผมไม่ต้องบอกหรอกว่าหน้าตามันเป็นยังไงโอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรามาที่เกาะทะเลทรายนะครับแล้วเราก็เอากิ่งไม้มาด้วยใช่ไหมให้เราเดินทางมาที่เกาะทะเลทรายแล้วก็เข้าไปในบ้านหลังนี้ อ่าเข้าไปในบ้านหลังนี้เนี่ยสังเกตว่ามันจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะตัวที่มันเป็นหนวดใช่ไหมให้เราทำการแบบว่าเอาตังค์ห้าล้านบาทแล้วก็กิ่งไม้เนี่ยเอามาแลกตรงนี้ฮะอ่าใช้ห้าล้านบาทแล้วก็ใช้กิ่งไม้แล้วก็เราก็จะได้ธนูนี้มาแต่ซึ่งธนูนี้มันจะไม่ใช่ธนูที่เราสามารถใช้ได้นะคุณผู้ชมนี่มันสามารถโยนได้มันเป็นไอเทมนะมันไม่ใช่อาวุธที่แบบว่าสามารถเอามาใช้ได้เลยเราต้องไปทำขั้นต่อไปก่อนก็คือนี่ฮะ สมมติว่าเราอยู่ที่เกาะทะเลทรายใช่ไหมเราหันมาตรงนี้ เรามายืนบนหลังคาแล้วก็หันไปตรงนี้นะครับนี่ฮะสังเกตว่ามันจะเป็นเกาะป่าที่อยู่ด้านหน้าและเกาะข้างหลังมันจะเป็นเกาะใหม่ นะ มันจะเป็นเกาะใหม่ที่มาใหม่นะคุณผู้ชมซึ่งเกาะนั้นมันจะมีบอสแล้วก็มอนอะไรต่างๆให้เราฟาร์มเวลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากทำธนูก็ให้ไปเกาะนั้นครับคุณผู้ชมมันจะเป็น เอ็น พี ซี ใช่ไหมมันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนั้นนะครับให้เราเดินทางมาเลยฮะอ่าเดินทางมาเลยนะครับนะ แล้วก็เอาไอเทมธนูที่เราได้มานะครับนะซึ่งจะไม่สามารถแบบว่าโจมตีได้นะครับมันเป็นไอเทมเฉยๆอ่ะพอเรามาที่นี่แล้วนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เรามาที่นี่แล้วนะครับ นี่ ให้เรามาที่บริเวณตรงนี้มันจะเป็นบ่อน้ำแบบนี้ใช่ไหมตรงนั้นคือน้ำตกตรงนั้นคือชั้นบนให้เรามาชั้นนี้ ชั้นนี้ก็จะมีบอสอยู่ตัวเดียวมันจะไม่ตีเรานะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ นะ อ่าแล้วก็ให้เราเอาการแบบทำการแบบว่าเอาธนูเนี่ยมาแลกได้เลย กดตัว E ฮะจากนั้นเราก็จะได้ธนูไม้มาเลยครับธนูไม้มาใช้ครับคุณผู้ชมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดพอดีว่าตื่นเต้นไปหน่อยก็ขออภัยนะฮะอ่าหลังจากที่ได้มาแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือขั้นที่หนึ่งนะคุณผู้ชม เราจะไม่สามารถแบบว่าทำแบบนี้ได้ก็คือขั้นที่สอง เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สองกันดีกว่าเปลี่ยนสีธนูให้เป็นสีสีฟ้านะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมเริ่มแรกอาจจะโจมตีได้แค่แบบยิงจิ้วจิ้วจิ้วแต่เรามาดูกันว่าการที่จะทำสีฟ้ามันทำยังไงฮะก่อนอื่นฮะขั้นที่สองให้เราไปที่ dungeon อ่าลงดันครับก็คือลงดันเนี่ยมันจะเป็นเกาะที่อยู่หน้าเกาะแรกเลยครับเออเกาะเนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเกาะแรกนะคุณผู้ชม แล้วจากนั้นให้เราลงดันที่ตรงนี้ ลงไปฮะลงดันไปแล้วครับอ่ามันจะมีประมาณทั้งหมดสิบ wave ให้เราเอาชนะสิบ wave ให้ได้ครับหลังจากชนะไปแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราจะได้กล่องสีฟ้าก็คือกล่องสีฟ้าที่หน้าตาแบบนี้ อันนี้ผมจะไม่ลงให้ดูนะให้คุณผู้ชมลง dungeon นะนะเอาเพื่อนไปลงก็ได้นะครับแล้วก็ ตีจนกว่าจะได้กล่องสีฟ้าโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งอาจจะยากหน่อยนะแต่ว่าก็ขอให้น้องได้กันนะฮะ พอเราได้มาแล้วนะคุณผู้ชมให้เราไปที่เกาะใหม่อ่าเกาะที่ผมบอกนะเกาะใหม่อ่ะ สมมตินะสมมติว่าเราลงลง dungeon แล้วเราได้มาเนี่ยโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์กล่องสีฟ้าใช่ไหมให้เราไปที่เกาะใหม่แล้วครับ เกาะใหม่มันจะอยู่หลังเกาะไฟฮะคุณผู้ชมผมต้องบอกทางแบบละเอียดไหมเนี่ย คงไม่หรอกนะให้เราไปที่บอสเกาะไฟเนี่ยสังเกตว่า มันจะอยู่ข้างหลังเกาะเนี้ยนะครับเนี่ยไอเกาะเนี้ยมันจะเป็นป่าต้นไม้เถาวัลย์ใช่ไหม มันจะอยู่ข้างหลังเกาะนี้แหละครับแล้วเราก็ไปที่เกาะนั้นแหละครับคุณผู้ชม เพื่อเอากล่องสีฟ้าไปทำธนูฟ้าครับอ่าก็กลายเป็นขั้นสองเลยนะครับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะฮะผมก็ต้องขอเดินทางก่อนแล้วกันอาจจะเสียเวลาตรงนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะอ่ะโอเค เออลืมบอกไป เราต้องมีตังเราต้องมีเพชรประมาณร้อยล้านด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ร้อยล้านหนึ่งร้อยเพชรประมาณหนึ่งร้อยนะครับคุณผู้ชมนี่มาที่เกาะนี้แล้วก็เตรียมเพชรหนึ่งร้อยนะครับอ่าเตรียมเพชรหนึ่งร้อยแล้วก็เอากล่องสีฟ้ามาด้วยนะครับ พอมีสองอย่างนี้เพชรหนึ่งร้อยกับกล่องสีฟ้าเราก็สามารถกดแลกและทำขั้นสองได้เลยแล้วก็จะกลายเป็นธนูสีฟ้าครับคุณผู้ชม อ่าซึ่งเป็นธนูล่าสุดที่ผมใช้อยู่นะฮะนี่มันสามารถกดยิงได้ด้วยครับ เออมันยิงไกลมากเลยนะคุณผู้ชมมันสามารถยิงจากตรงนี้ไปถึงตรงไอ้ตรงน้ำตกตรงนั้นน่ะนะครับยิงโคตรไกลนะฮะดูดิ ยิงยั้งไกลนะฮะนี่คือขั้นที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้ skill มาเพิ่มใช่ไหมให้เราทำขั้นต่อไปฮะก็คือขั้นที่สาม นี่ขั้นที่สามก็คือเราต้องไปหาตังสามสิบล้านนะครับแล้วก็มี God Orb ประมาณสามอันนะฮะก็ซึ่งเดี๋ยวสอนแล้วกันนะว่ามันหายังไงฮะก่อนอื่นนะให้เราฆ่าตัวตายกลับไปที่ หน้าเกาะแรกครับผม มาที่เกาะข้างหน้าเกาะแรกนะคุณผู้ชมก็คือเกาะนี้นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้เลย เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นที่สามกันก็คือปลดล็อก skill ฮะหลังจากที่เราได้ดาบอาหรือว่าธนูสีฟ้ามาเนี่ยมันจะไม่มี skill นะครับแต่มันมีท่ายิงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ skill เราก็มาปลดล็อกได้ด้วยท่าอ่าขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามก็คือหา orb God สามอันครับผมก็ขั้นตอนแรกเลยให้เราหาอ่าวิธีการทำ God Orb ใช่ไหมขั้นตอนแรกให้เรามาที่เกาะข้างหน้าเกาะแรกนะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นเกาะที่อยู่ข้างหน้าเกาะแรกแล้วให้มาที่มุมนี้ อ่ามุมนี้นะครับแล้วเราก็กด teleport เข้าไปปุ๊บ จากนั้นเราก็จะมาที่บ้านหลังนี้ให้เราทำการฆ่าบอสตัวนี้นะคุณผู้ชมอ่าฆ่าบอสตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้ไอตัวนี้มันจะ drop diamond orb ครับซึ่งไม่ใช่ God Orb นะมันจะ drop diamond orb ให้เอาไปผสมกันนะครับอ่าทำการจัดการมาเลยฮะเดี๋ยวผมจะขอจัดการบอสตัวนี้แล้วกัน อ่ะเราได้มาแล้วนะสำหรับ diamond orb นะคุณผู้ชม พอได้มาแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะแต่ผมจะไม่เก็บแล้วกันนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปฮะก็คือเราได้ diamond orb ใช่ไหมนะครับให้เราไปที่เกาะท้องฟ้าครับผมชิ้นส่วนสุดท้ายที่เอาไปทำ God Orb ก็คือเกาะท้องฟ้าครับผมหลังจากที่เราได้ diamond orb ไปแล้วหนึ่งอันนะครับเราต้องหาให้ได้สามอันนะคุณผู้ชมเพื่อไปหา orb God สามอันโอเค นี่ต่อไปฮะก็คือนี่ฮะ ตีบอสเอนิวที่อยู่เกาะท้องฟ้าตัวนี้เลยนะครับผมนี่ ตีมาเลยฮะคุณผู้ชม ตีจนกว่ามันจะ drop ไอเนี่ยไอที่มันเป็นวงแหวนครับคุณผู้ชมครับ อ่าตีจนกว่าจะได้วงแหวนก็คือ Godning หรือว่าโกนิ่งครับอ่าพอได้สองอย่างนี้สองอย่างนี้ก็จะเป็นส่วนผสมในการทำ God Orb พอเราได้มาแล้วสองอย่างให้เราไปที่เกาะเนี้ยเกาะที่มีรูปปั้นสี่ตัวนะคุณผู้ชม มันจะอยู่ข้างๆกับเกาะท้องฟ้าเลยเนี่ยเห็นไหม อ่าอยู่ข้างๆกับเกาะท้องฟ้าครับพอเรามาแล้วเราก็หาต้นไม้ที่มันมีอะไรที่มัน เหมือนเป็น เอ็น พี ซี อ่ะเนี่ยเนี่ยบนต้นไม้ต้นเนี้ยนะครับนี่ฮะหาดูเลยครับสี่ต้นนี่ก็ให้เรามาที่ต้นนี้และเราก็เอาทำการแบบว่าเอา diamond เนี่ย กดแลกเข้าไปแล้วก็ขั้นที่สองก็เอาวงแหวนเนี่ยกดเข้าไปแล้ว แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือใช้เงินสามแสนเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้มาเลยครับ God Orb นะฮะหลังจากที่เราได้ God Orb สามอันแล้วให้เราทำการไปที่เกาะเดิมครับเกาะใหม่ครับอ่าไปที่เกาะใหม่เกาะเดิมครับ อ่าหลังเกาะไฟตื่นนะฮะอ่าถ้าเกิดเป็นมือใหม่อาจจะไม่รู้จักเดี๋ยวจะบอกซ้ำนะครับ ก็คือมันจะอยู่เกาะข้างหลังเกาะไฟตื่นนะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขอเดินทางไปก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผม ผมว่าผมให้คุณผู้ชมเดินทางไปหาเองดีกว่าว่าเกาะเนี้ยมันอยู่ตรงไหน เออก็คือจะบอกจะบอกแล้วกันว่ามันจะอยู่เกาะหลังเกาะเนี้ยไอเกาะที่มีต้นไม้เยอะๆเถาวัลย์เนี่ยนะอ่าเนี่ยข้างหลังนี่เลยครับ โอเคแล้วก็เอา God Orb ไปสามอันนะถ้าเกิดว่าผมสอนไม่รู้เรื่องหรือว่าพูดเร็วไปก็ขออภัยนะคุณผู้ชมครับอ่าเพราะว่าผมจะสอนแบบเรียวๆเรียวๆเลยนะอาจจะตัดคลิปเป็นบางอาจจะตัดคลิปนิดนึงนะฮะโอเค อ่าถ้าเกิดว่าตัดบ่อยเดี๋ยวจะงงนะครับผม อ่าพอเรามาแล้วเนี่ยเราก็มาที่บ่อน้ำตรงนี้นะครับสังเกตว่ามันจะมีบ่อน้ำตรงนี้แล้วก็จะมี เอ บี ซี นะครับคนที่ดูตั้งแต่เริ่มต้นก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเกาะนี้อยู่ตรงไหนอ่าโอเคก็นี่ฮะให้เราเอา God Orb พับสามอันนะครับมากดคุยกับเจ้าตัวนี้แล้วก็ใช้เงินสามสิบล้านนะครับอ่า นี่นะสามอันนะคุณผู้ชมสามอันนะครับนี่ ปึ๊บพอเรามีสามอันแล้วกดโอเค God Orb ก็จะหายไปทันทีเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้มาแล้วแต่มันยังมีขั้นต่อไปอีกนะฮะก็คือปลดล็อกอีกหนึ่ง skill แต่ว่าเดี๋ยวผมจะสอนหาแล้วกันว่าของพวกนี้มันหายังไงแต่ตอนนี้เรามารีวิวขั้นต่อไปกันดีกว่านี่ รีวิว skill ที่ได้มาใหม่ มันไม่ได้เป็น skill อ่ะเหมือนมันอัปเกรดธนูเฮ้ยหรือว่ามัน หรือว่า skill มันได้มาเพิ่มวะผมก็ไม่แน่ใจนะตอนนี้ผมยิงไปเหมือนมัน เนี่ยมันมันจะมีลูกดอกสีสีสีฟ้ากับสีขาวครับคุณผู้ชม อ๋อมันเป็นการอัปเกรดมันเป็นการอัปเกรดลูกศรธนูอะอ๋อ อ่ะมาดูขั้นสุดท้ายดีกว่าแต่ขั้นสุดท้ายผมขออนุญาตหาของก่อนละกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำของขั้นสามกันดีกว่านะครับอ่าวิธีหาของขั้นสามก็คือสิ่งแรกเลยก็คือ Cat Orb นะฮะนี่ Cat Orb หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คำว่า Cat Orb นะฮะอ่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ซึ่งเราต้องตีบอสเจ้าทะเลนะครับอ่าเจ้าทะเลจะเกิดทุกสี่สิบห้านาทีนะครับอันนี้ผมจะไม่รอเจ้าทะเลแล้วกันนะครับเวลาที่เจ้าทะเลมันเกิดเนี่ยมันจะเกิดประมาณรอบๆเกาะนะฮะมันจะเกิดตรงใดตรงหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดในน้ำนะคุณผู้ชมสี่สิบห้านาทีในเกมเนี่ยมันก็จะเกิดมาหนึ่งตัวนะให้เราทำการตีเจ้าทะเลนะครับมันอาจจะได้ orb cat เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคุณผู้ชมเราก็ทำการตีมันไปเรื่อยๆนะฮะอ่าเราก็รอเจ้าทะเลสักสี่สิบห้านาทีแล้วก็ตีมันเลยแล้วก็ได้ cat orb มาแล้วนะฮะ พอเราได้มาแล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะเก็บใส่กระเป๋าเลยนะฮะอ่ะอย่างต่อไปก็คือ มันเป็นแบบยังไงล่ะ ขวดน้ำเอาไปผสมกันนะเป็นน้ำเขียวนะฮะต้องหาน้ำเขียวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำเขียวกันเลยดีกว่าวิธีแรกครับการทำน้ำเขียวนะครับเราต้องไปหาขวดน้ำก่อนจากแมวฟอปป้าที่อยู่ใกล้กับเกาะแรกเลยนะฮะ อ่าเนี้ยเกาะเนี้ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะแรกนะคุณผู้ชมมันจะมีแมวฟอปป้าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ให้เราทำการตีแมวฟอปป้านะครับเดี๋ยวผมจะขอปิด พี วี พี ก่อนอ่านี่ตีแมวฟอปป้าตรงนี้นะคุณผู้ชม นี่ตีตีเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ขวดน้ำนะซึ่งโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้แต่บอกเลยว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับผมนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าขวดน้ำหน้าตาเป็นแบบไหน อ่าขวดน้ำนะครับหน้าตามันจะเป็นแบบนี้มันจะชื่อว่า B O T T L E นะครับ นี่เลยนะฮะขวดน้ำหลังจากเราได้เราก็เก็บใส่กระเป๋าหรือว่าถือไว้ก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราจะไม่ตามนะครับและขั้นต่อไปก็คือเราต้องไปหาใบไม้ครับซึ่งใบไม้เนี่ยมันจะได้จากการลง dungeon นี่เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาใบไม้นะคุณผู้ชม อ่าให้ดูก่อนนะครับว่าหน้าตาเป็นไง อ่าใบไม้นะ มันจะชื่อว่า L E A F นะครับคุณผู้ชม นี่เลยใบไม้นะครับ อ่าแล้วก็ไปหาจาก dungeon นะ dungeon ลงยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูฮะ นี่ dungeon จะอยู่ข้างหน้าเกาะแรกเลยนะคุณผู้ชมนี่ข้างหน้าเกาะแรกจะเป็นเกาะนี้ใช่ไหมแล้ว dungeon เนี่ยมันจะอยู่ข้างๆตรงนี้ มันจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะคุณผู้ชมเป็นวงกลมอย่างเงี้ย เวฟที่ห้าหรือไม่ก็ตีจนชนะเนี่ยมันจะมีโอกาสได้หญ้ามาหนึ่งอันนะครับคุณผู้ชมโอกาส drop เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราก็ตีเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้หญ้านะพอเราได้แล้วเราก็เก็บใส่เลยครับกระเป๋า และอันต่อไปนะครับก็คือผลไฟนะครับให้เรามาสุ่มผลไฟที่หน้าเกาะแรกครับนี่ฮะเกาะที่อยู่ข้างหน้าเกาะแรกจะมีที่สุ่มผลไฟนะ เราก็ทำการสุ่มผลไฟมาเลย อ่าเดี๋ยวผมจะขอสุ่มก่อน จะให้ดูเลยว่ามันยากขนาดไหนแต่ต้องรีบหน่อยเพราะว่ามันยังมีขั้นต่อไปอีกนะฮะคุณผู้ชม มันไม่ได้ง่ายแค่นี้นะมันยังมีขั้นต่อไปนะคุณผู้ชมโคตรยากเลยฮะเออนี่ เราต้องหาไฟหาขวดน้ำหาหญ้ามาครับพอเรามีสามอย่างนี้เราถึงจะสามารถทำน้ำเขียวได้ พอเราได้มาสามอย่างแล้วนะคุณผู้ชมไฟแล้วก็ขวดน้ำธรรมดาแล้วก็หญ้าหนึ่งอันให้เราไปที่เกาะตรงนี้ ผมจะบอกอย่างหนึ่งก็คือเกาะตรงนี้จะไม่บอกทางไปแบบละเอียดแต่จะบอกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะนี้นะเนี่ยใกล้ๆกับเกาะต้นต้นไม้เยอะๆนะคุณผู้ชม มันจะอยู่ข้างกันเลยก็คือเกาะเนี่ยนะครับ อ่าเกาะเนี้ยเกาะใหญ่ๆครับคุณผู้ชม อ่าพอเรามาแล้วเราก็มาที่กลางเกาะนะฮะกลางเกาะแล้วก็มาที่บริเวณบ้านหลังนี้เนี่ยกลางเกาะมันจะมีบ้านหลังนี้นะคุณผู้ชม นี่ฮะ แล้วมันจะมีเตานะฮะมันจะมีเตาตรงนี้นะครับอ่ามีเตาแล้วก็สามารถเอามาเผาได้ก็คือขวดน้ำหนึ่งอันแล้วก็ใบไม้นะครับนี่ผลไฟ แล้วก็ขวดน้ำแล้วก็ใบไม้เมื่อกี้น้องเมื่อกี้ใครเห็นอะไรเว็บๆนะฮะเออโอเคก็นี่ฮะเอาใบไม้มาแล้วก็นี่เอามาผสมกันเลยจากนั้นเราก็ใช้สามเพชรนะต้องใช้สามเพชรในการซื้อนะครับในการทำน้ำเขียวแค่นี้เราก็ได้น้ำเขียวมาแล้วนะครับอ๋อน้องกูเล่นไม่เกมไม่เก่งนี่เอง อ่าไอ้น้องกูเล่นเกมไม่เป็นเฮ้ยชื่ออะไรวะเออน้องกูเล่นเกมนะครับอ่าเนี่ยน้องก็สามารถไปติดตาม YouTube น้องเขาได้นะฮะอ่า เอาละหลังจากที่เราได้ขวดน้ำมาแล้วนะนี่นะขวดน้ำ ขวดน้ำสีเขียวแล้วก็แคทออฟให้เราไปที่เกาะเกาะที่ทำมันนั่นน่ะคงจะบอกอุ้ย อู้ขอบคุณที่เสกความเร็วให้พี่ฮะอ่าว่าจะวาร์ปไปสักหน่อยแต่ว่าไม่ต้องแล้วเนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังเกาะไฟนะซึ่งคงไม่ต้องบอกแล้วแหละใครที่มาทำถึงขั้นเนี้ยคงจะดูตั้งแต่ขั้นแรกแล้วแหละรู้แล้วแหละว่าเกาะนี้คือเกาะไหนอ่ะให้เรามาที่เกาะนี้นะ แล้วก็มาคุยกับ เอ บี ซี ตัวเดิมนะครับโอ้บินโคตรไวเย็ดเข้เออนี่คุยกับ เอ บี ซี ตัวเดิมเลยนะครับก็คือนี่ฮะ ทำการนะให้คุณทำการแบบเอา Cat Off แล้วก็ น้ำเขียวที่เราได้มาก็คือ Tom Water ใช่ไหมอ่านี่ฮะน้ำเขียวแล้วก็ Cat Off นะฮะแล้วก็เหมือนจะเตรียมตังค์ด้วยนะเตรียมตังค์ยี่สิบห้าล้านเบลลี่นะครับ ยี่สิบห้าล้านเบลลี่มีแค่นี้ก็กดได้เลยเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้มาอีกขั้นหนึ่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าขั้นนี้มันจะได้อะไรเดี๋ยวดูก่อน มันจะได้ธนูดอกสีเขียวนี่ดอกสีขาวสีเขียวแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ๋อมันจะเป็นดอกสีน้ำเงินมาด้วยครับ อ่าเราก็จะได้สามดอกมาแล้วสีขาวสีเขียวสีน้ำเงินนะครับอ่าโอเคเราไปดูขั้นสุดท้ายกันดีกว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยซึ่งบอกเลยเป็นขั้นที่ยากที่สุด ยากกว่าทุกขั้นเลยเพราะว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยมันต้องใช้ผลไฟตื่นสองผลผลไฟตื่นหาง่ายแต่ว่าใช้เพชรเนี่ยหายากสุดแล้วก็ผลไม้รวม ผลไม้รวมเป็นสิ่งที่หายากสุดเดี๋ยวจะมาสอนว่าหายังไงเริ่มตั้งแต่ไฟตื่นก่อนเลยฮะผมจะไม่บอกว่าเกาะไหนแต่ไฟตื่นเนี่ยมันจะมันจะอยู่เกาะนี้ แล้วมันจะมีต้นไม้ต้นไม้หนึ่งนะครับที่มี เอ็น พี ซี ตัวสีส้มนะครับ อ่าต้องขอบคุณน้องกูเล่นไม่เก่งมากทำให้พี่เดินทางไวนะครับนี่มาคุยกับตัวนี้นะมันจะอยู่เกาะป่าแล้วเราก็ทำการใส่เลขหนึ่งหกหกสามนะครับเออ เอ็น พี ซี ตัวสีส้มนะคุณผู้ชมแล้วก็กดโอเค และเราก็จะได้ออฟสีส้มนะครับอ่าเราได้ออฟสีส้มแล้วเราก็มาที่ตรงนี้ บริเวณกลางเกาะมันจะมีต้นไม้ต่ำๆเนี่ยเห็นไหม ต้นไม้ต่ำๆตรงนี้เนี่ย โอ้โหบังคับยากเหลือเกินนะครับนี่ต้นไม้ต่ำๆนะมันจะมีที่อัญเชิญนะครับให้เราหาไฟตื่นสองผลนะครับ ก็คือตีบอสตัวนี้นะคุณผู้ชม ตีบอสตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะขอตีก่อน ผมยังไม่ค่อยชินกับพลังเท่าไหร่แฮะมันเร็วเกินไปป่าวะ <laughs> พลังยังเร็วเลยฮะ โอเคนี่ฮะ โอเคนี่ก็ได้ผลไฟธรรมดานะครับโอกาสที่จะได้ไฟตื่นก็มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะขอหาของให้ หาของให้ครบก่อนแล้วจะกลับมานะ เอาละครับก็หลังจากที่เราหาไฟตื่นมาแล้วสองผลใช่ไหมต่อไปก็คือหาผลไม้รวมฮะแต่ก่อนที่จะหาเนี่ยให้เรามาที่เกาะนี้ก่อนนะฮะอ่ามาที่เกาะเล็กๆนะแต่ว่าผมจะไม่บอกทางมาแล้วกันให้คุณผู้ชมหาเองนะฮะอ่าลองหาเองว่าเกาะนี้มันอยู่ตรงไหนมันจะเป็นเกาะที่มีไก่นะคุณผู้ชมเนี่ยไอไก่ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือให้เราตีไก่ตัวนี้นะจนกว่ามันจะตายแล้วก็พอมันตายมันจะมีโอกาส drop ไข่สีเขียว แต่มันไม่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมัน drop เท่าไหร่ไม่รู้โอกาสประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้แต่ว่ามันจะมีโอกาสเกิดไข่สีน้ำเงินนะครับแต่ว่าให้เราหาไข่สีเขียวพอคุณผู้ชมได้ไข่สีเขียวมานะครับหน้าตามก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ามันจะมีอยู่สองอันก็คือไข่สีเขียวกับไข่สีน้ำเงินนี่ให้เราหาสีนี้จากนั้นพอเราได้มาแล้วเราก็กดคลิกที่หน้าจอ มันจะมีเกาะให้เราเลือกเลยครับ นี่ให้เราเลือกเกาะนี้คำว่าเกากาวเมซ่านะครับนี่ฮะอ่า G L U E นะครับภาษาไทยก็น่าจะเป็น เขาวงกตนะฮะหรือว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่าให้เรากดตัวนี้นะครับนี่ช่องนี้นะครับอ่าพอเรากดไปแล้วมันก็จะพาเราวับมาที่นี่ทีนี้คุณผู้ชมก็ทำตามผมนะครับจากที่เราเกิดมาข้างหลังจะเป็นกำแพงใช่ไหม นี่ให้เรามองไปตรงครับแล้วก็ ตรงไปมันจะมีทางแยกให้เราเลี้ยวขวา อ่าแล้วก็ตรงไปยาวๆเลยฮะตรงไปยาวๆเลย ไม่รู้ว่าไฟจะดับหรือเปล่านะพอดีว่าฝนมันตกนะคุณผู้ชม อ่ะพอเรามาถึงบริเวณตรงนี้มันจะมีทางไปต่อให้เราเลี้ยวซ้าย พอเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วมันจะมีช่องแบบนี้ให้เราเลี้ยวขวา ผมจะบอกไว้นะนะก็ขออภัยนะถ้าเกิดว่าใครดูไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ตรงไปยาวๆเลยฮะตรงไปยาวๆจากนั้นก็ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ สังเกตว่ามันจะมีช่องแบบนี้ใช่ไหมพอเราเลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ย มันจะเป็นช่องที่สี่มันจะเป็นห้องที่สี่ที่มีอันนี้นะครับ อ่าผมจะสอนเร็วหน่อยนะให้คุณผู้ชมดูย้อนหลังเอานะถ้าเกิดว่าดูไม่ทันนะครับ และให้คุณผู้ชมครับทำการสุ่มไอ้ตรงนี้นะครับตอนแรกคุณผู้ชมจะสุ่มไม่ได้คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำหมัดกาวก่อนหมัดกาวก็คือหมัดอันนี้แต่คลิปนี้จะไม่สอนให้คุณผู้ชมไปดูน้องกูเล่นเกมไม่เก่งแต่ผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนคลิปสอนแปลว่าหาหมัดกาวให้ครับถ้าเรามีหมัดกาวเราถึงจะสามารถสุ่มไอ้นี้ได้แต่ถ้าเราไม่มีเราจะไม่สามารถสุ่มได้อ่ะหลังจากที่เราทำหมัดกาวแล้วใช่ไหมเราก็มาสุ่มที่นี่นะมันจะเสียสามเจมให้เราหาผลไม้ห้าชนิด ชนิดแรกก็คือส้ม ชนิดที่สองก็คือ มังคุด ชนิดที่สามก็คือมังคุดไม่ใช่โอเคอย่างละอันก็พอ อ่ะส้มไม่ใช่ครับให้เราหาแอปเปิลนะครับหาแอปหาแอปเปิลแล้วก็แก้วมังกรนี่แอปเปิลนะครับ จากนั้นก็หาแก้วมังกรนะครับแก้วมังกรมาเซไม่อยากเสียตังค์เยอะนะครับอืมนี่ล่อไปเยอะเลยนะ แก้วมังกรก็ยังไม่มา เออได้กล้วยแล้วนะครับนี่เราต้องหากล้วยด้วยนะครับ อ่าเราต้องหากล้วยมังคุดไม่เอาเอาแก้วมังกรอย่างสุดท้ายคือแก้วมังกรนะครับห้าชนิดนะคุณผู้ชมสงสัยจะหมดตูดแล้วมั้งเนี่ยนะ เสียไปเยอะเลยวันนี้ โอเค เสียไปเยอะ <laughs> เยอะ ทำไมมันเกินจังวะ โอ้ยนะ ให้ตายเถอะโรบินโอ้โหแก้วมังกร เฮ้ยแก้วมังกรไม่ออกมาเลยฮะ สงสัยจะหมดตูดวันนี้นะครับเออ เฮ้ยแก้วมังกรทำไมออกยากจัง ว่ามันไม่มีในเกมแล้ววะ เฮ้ยแก้วมังกรจ๋า เออเอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมครับสุ่มแก้วมังกรให้ได้นะผมจะลองสุ่มเรื่อยๆจนกว่าจะหมดตูดโอ้โหเฮียเหลือเก้าสิบเจ็ดเพชร ได้มาแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอ้ เนี่ยให้เราหาห้าชนิดแต่พอหามาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็เก็บใส่กระเป๋าและฆ่าตัวตายก็ได้แต่ใครที่ฆ่าตัวตายไม่ได้กระเป๋าไม่พอให้ทำตามผมนี่อันนี้คือจุดที่เราซื้อมาใช่ไหมเรามองไปตรงนี้นะ เลี้ยวขวาครับ จะเจอช่องแบบนี้ให้เราผ่านช่องนี้ไปเลยจนถึงทางตัน แล้วก็เลี้ยวขวาปึ๊บ พอถึงทางตันแล้วก็เลี้ยวขวาพอเจอทางไปก็เลี้ยวซ้ายนะพอออกจากทางนี้นะ นี่ออกจากทางนี้เนี่ยเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วพอเจอช่องไปก็ไปเลี้ยวขวาครับนี่เลี้ยวขวาไปเลย นี่เลี้ยวขวาครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วถ้าเราเจอช่องอีกนะครับอ่ามันจะไกลหน่อยนะตรงนี้นะให้เราเลี้ยวซ้ายเลยครับ โอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปึ๊บจากนั้นเราก็สามารถกดตรงนี้ออกได้เลยนะครับก็คือกด back นะครับนะ ออกไปเลย โอเค และหลังจากนั้นผมจะให้คุณผู้ชมครับมาที่เกาะนี้ ผมจะไม่บอกทางมาแต่ผมจะบอกว่ามันจะอยู่หลังเกาะไอ้เกาะที่มันเป็นแบบต้นไม้เยอะเอ้ยนี่นี่มันจะอยู่ข้างๆเกาะไอ้ที่มันเป็นต้นไม้เนี่ย เนี่ยข้างๆเกาะตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ข้างเกาะไอ้ที่มันอยู่ข้างหน้าเกาะเลยครับ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะผมจะไม่บอกทางนะนี่มันจะมีบอสตัวสีม่วงตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรามาที่มุมนี้มันจะมีที่ทำผลไม้รวม ตรงนี้เลย ใช้แอปเปิลก็ใส่ไปทุกอันเลยฮะเรามีห้าอันเราก็ใส่ทุกอันครับ นี่แล้วเราก็จะได้ผลไม้รวมมาแต่เราต้องเสียหนึ่งแสนบาท นี่แล้วเราก็จะได้มาครับ เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้มาแล้วครับสอง item สุดท้ายเลยก็คือเราต้องหาเพชรสองร้อยเพชรนะฮะ ลง dungeon เรื่อยๆฮะคุณผู้ชม อ่าลง dungeon เรื่อยๆให้ได้เพชรเยอะๆนะครับแล้วเราก็กลับไปที่เกาะที่มันทำธนูนะอ่าเดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปนะฮะแล้วผมก็จะไม่ขอทำให้ดูขั้นสุดท้ายนะเพราะว่าขั้นสุดท้ายมันจะใช้เพชรเยอะนะฮะโอเคนะให้เราเดินทางไปที่เกาะนู้นเลยเกาะที่ทำ อาธนูนะฮะนะซึ่งจะไม่บอกก็แหละเพราะว่าใครที่ทำขั้นแรกขั้นขั้นสองขั้นสามก็คงจะรู้แล้วแหละว่าเกาะไหน เอาละครับก็ให้คุณผู้ชมมาที่หน้าตาเกาะแบบนี้สมมติว่าได้ไฟ awaken สองผลแล้วก็ผลไม้ปั่นนับหรือว่าผลไม้รวมเนี่ยหนึ่งถ้วยนะครับให้เรามาที่เกาะนี้แล้วก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะ มันจะชื่อว่าบนใช่ไหมเออบนแล้วเราก็ทำการกด E คุยครับแล้วแล้วเราก็เอา ไฟ awaken ออกมาแล้วก็ผลไม้ปั่นเนี่ยหรือว่าผลไม้รวมเนี่ยนะอ่านี่นะ เอาไฟ awaken ออกมานะครับแล้วก็เอาผลไม้นะครับเนี่ย แล้วก็ใช้ gem สองร้อยเพชรแล้วเราก็ทำการอดโอเคได้เลยแต่ใครไม่มีก็เอาใส่กระเป๋าก่อนนะฮะซึ่งผมจะทำให้ดูไม่ไม่ทำให้ดูแล้วกันเพราะว่าผมยังไม่มีเพชรนะฮะหมดไปกับแก้วมังกรนะ หมดตูดไปเยอะเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายพลังของมันนะก็คือขั้นสุดท้ายมันจะเป็นลูกดอกสีแดง อ่าขั้นแรกจะเป็นลูกดอกสีอะไรนะสีเขียวเออสีขาวใช่ไหมขั้นสองจะเป็นสีน้ำเงินขั้นสามจะเป็นสีเขียวซึ่งแต่ละขั้นผมก็ไม่รู้ความสามารถมันทำอะไรได้บ้าง แต่ขั้นอ่าน่าจะเป็น damage นะครับแต่ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นขั้นที่สี่ใช่ไหม มันจะเป็นธนูสีแดงมันจะสามารถดูดเลือดได้มันจะดูดเลือดให้เราฮะเรายิงตัวไหนเนี่ยใส่มอนอะไรเนี่ยมันจะดูดเลือดให้เราครับคุณผู้ชมขั้นสุดท้ายอ่ะโกงบอกเลยว่าเก่งแน่นอนครับอ่าสำหรับใครที่เจอบอสถึกๆแล้วก็ใช้ธนูเนี่ยดูดเลือดนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละธนูมันออกมาช้าด้วยแหละกว่าจะออกเป็นสีแดงสีเขียวเลยใช่ไหมล่ะเนี่ย เออกว่ามันจะออกมาใช่ไหมมันก็อาจจะแบบว่ากว่าจะได้ดูดเลือดก็นานแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะดูดดูดโหดหรือเปล่า เออมันจะดูดโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็ประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมเอาแหละถ้าคลิปนี้สอนไวไปหรือไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วผมเพลียแล้วนะครับผม เพลียกับการสุ่มไปเนี่ยสุ่มแก้วมังกรนะฮะโอเคก็คลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคุณผู้ชมครับบ๊ายบายจ้า